สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับผมวันนี้พงอยู่บริเวณ ชุมชนฮิดายะสวน15นาทีเขตสะพานสูงนะครับ เขาบอกด้วยตรงนี้ ไปเวทีกิจกรรมสวนชุมชนฮิดะเนาะฮิดายะสวน15นาที เดี๋ยวจะพาเดินไปนะครับละแวกนี้ก็ จะมีรถ ไม่ใช่รถครับเป็นเรือไฟฟ้านะครับเพื่อนๆเรือไฟฟ้าที่วิ่งจากวัดศรีบุญเรืองไปเขตมีนบุรีนะครับแต่ตอนนี้ ถึงแค่คลองหลอแหลนะครับเพราะว่าระหว่างคลองหลอแหลไป ประตูน้ำเนาะประตูน้ำวัดบำเพ็งเนี่ยครับก็จะมีการทำเขื่อนอยู่นะครับมีการสร้างเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับพาเพื่อนๆไปชมสวน15นาทีเนาะสวน15นาทีเดี๋ยวเดินไปข้างหน้าแล้วกันนะ เดินไปก็ประมาณ100 เมตรถึง200 เมตรเนาะเดินไปข้างหน้า นี่ฮะถ้าการเดินทางก็ถ้านั่งรถเมล์ก็สามารถลงพาซิโอได้นะพาซิโอแล้วก็พาซิโอรามคำแหงแล้วก็เดินเข้ามาด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเจอคลองแสนแสบนะครับหรือว่าทางเรือนะครับก็เป็นเรือไฟฟ้าที่แนะนำเมื่อกี้นะครับแล้วก็สามารถเดินตรงไปสวน15นาทีได้เนาะเดี๋ยวไปกันครับเพื่อนๆนี่ฮะ ประมาณนี้พอดีเขตสะพานสูงพอดีเลย เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับว่าสวน15นาที15นาทีที่ชุมชนนี้นะครับชุมชนฮิดายะนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ นี่ฮะก็สวน15นาทีนะครับเนี่ยก็เข้าไปก็จะมี เป็นนโยบายของกรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงสวนสาธารณะภายใน15นาทีนะครับ ชุมชนประมาณ800 เมตรเนาะ เน้นการเข้าถึงสวนได้ง่ายรวดเร็วเพื่อ สุขภาพที่ดีประชาชนนะครับนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเรื่องสิ่งแวดล้อมเช่นการปลูกต้นไม้ดักฝุ่นเนาะ PM 2.5 นะครับเพื่อนๆนะ สวนก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า กาแฟโอเพนอยู่เนาะมีกาแฟกด <laughs> มีกาแฟกดแล้วก็ มี มุงหลังคาด้วยหญ้าคาโอเพนอยู่ด้านบน ก็มีอันเล็กๆเนี่ยฮะมีที่นั่งเล็กๆเนี่ยฮะเพื่อนๆมีที่นั่งเล็กๆ2ที่นั่งแล้วกางร่ม แล้วก็กดกาแฟแล้วนั่งทานกาแฟได้เนาะ ครับผมมีต้นไม้ประดับประดา เฟื่องฟ้าภูด่างนะครับ ก็จะประมาณนี้สวน15นะก็มานั่งผ่อนคลายออกกำลังกายได้ ของดีชุมชนเนี่ยสวน นกพัฒนาเนาะ จุไรมานพวงมณีครับประมาณนี้ ตลาดน้ำสะพานสูง อาทิตย์ที่4เริ่มมีตลาดน้ำแล้วนะตลาดน้ำจะจัดกันตรงนี้แหละ ครับผมเห็นทางเข้ามาก็จะเป็นร้านลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยพวกโต๊ะพวกวางอะไรอย่างเงี้ยเห็นอยู่ว่าเป็นโต๊ะเป็นอะไรเงี้ยน้ำลงลำไยครับ